DSR Sniper Bolt Action ที่มีถึง 2 magazine ด้วยกันนะครับ มีดียังไงและน่าสนใจยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แน่นอนแหละว่าถ้าหากว่าเราอยากจะเปรียบเทียบกระบอกนี้นั้น กระบอกนี้มันก็คล้ายคลึงกับ M24 ที่แรงกว่า ยิงได้ต่อเนื่องมากกว่าและกระสุนจุใจมากกว่านะครับ หรือเอาง่ายๆก็คือเป็น M24 แบบอัปเกรดนั่นแหละ เจ้าตัว DSR นี้นั้นไม่มี drop ตาม map นะครับ และก็ไม่มีตาม AirDrop อีกด้วย จะมีเฉพาะแค่ในร้านค้าเท่านั้นที่จะต้องใช้ถึง 40 เหรียญด้วยกัน ถามว่าแพงไหม โคตรแพง แต่ถามว่าดีไหม อาจจะยังไม่คุ้มกับ 40 เหรียญนะจากใจเลยนะครับ ผมว่ายังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ก็เข้าใจได้นะ เพราะมันเป็นปืนที่กึ่งๆ แบบเกือบจะ AirDrop แล้ว แล้วถามว่ามันมีดียังไงกันบ้างล่ะ อย่างแรกเลยนะครับ เรื่องของ damage บนหัว M24 หลักๆ อยู่ที่ 209 กับตัวอยู่ที่ 109 นะครับ แน่นอนแล้วว่าถ้าเป็นปืน Bolt Action อื่นๆก็ drop มากกว่านี้อีกเยอะ แต่ถ้าหากเราพูดถึงเจ้าตัว DSR หัว 219 กับตัว 114 ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ถามว่ามันมีผลเยอะไหม มีผลเยอะมากนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่จะมีผลก็คือส่วนหัว
แต่พี่หมวกสามมันก็ยังต้องใช้สองนัดเหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ มันยังต้องใช้ 2 นัดเหมือนเดิม แต่อย่าลืมนะครับว่าหากศัตรูนั้นโดนสะกิดหรือเลือดไม่เต็มแบบนิดเดียวเท่านั้นน่ะกระบอกนี้ก็สามารถทำให้น็อกได้แน่นอน และการที่จะทำให้เลือดเต็มตลอดเวลานั้น ยากนอกจากว่าจะมี med kit หรืออัดยาน้ำตลอด เพราะไอ้ 20%หลังของหลอดเลือดเรา มันจะเป็นการเติมแบบค่อยๆเติมไปซะส่วนใหญ่ใช่ไหมล่ะฮะ มันก็เลยทำให้พวก snipe ที่แบบแรงจริงๆ อย่างเช่นกระบอกนี้นั้น มีผลมากๆต่อการเล่นจริง แถมมันยังดีกว่า M24 ในการยิงตรงตัวอีกด้วยนะครับ ยิงตรงตัว M24 ต้องใช้ 1 นัดสำหรับโนเกาะ 2 นัดสำหรับเกาะ 1 เกาะ 2 และเกาะ 3 นะครับ เพราะเกาะ 3 มันก็ทำได้แค่ 49 damage ก็เท่ากับว่า 2 นัดเหมือนกัน แต่สำหรับกระบอกใหม่นี้นั้นนะครับ 2 นัดก็พอ ก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นศัตรูนั้นวิ่งอยู่นั้น แล้วกลัวว่าจะยิงไม่โดนหัว ก็ยิงตัวไปเลยครับ 2 นัดน็อกแน่นอน นอกจากว่าเพื่อนๆจะพลาดไปโดนยิงขานะซึ่งมันก็ต้องใช้ 3 นัดแหละ หรืออย่างน้อยก็สกิดรอบหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวมันใหญ่อยู่แล้ว ส่วนใหญ่จะโดนตัวอยู่แล้วไง แล้วพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บ โอ้โห ไม่ต้องเล็งหัวครับ 2 นัดพอ แต่ระหว่างที่ M24 หรือ Bolt Action อื่นๆอีก จะต้องใช้ถึง 3 นัด มันก็เลยทำให้แบบ sniper นั้นไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ และหันไปเล่นพวกปืนเคาะซะมากกว่า แต่ตอนนี้อันนี้ดูน่าสนใจนะ แค่แพงไปหน่อย แต่ก็ดูน่าสนใจ และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออีแต่แค่นั้นมันจะพอจริงๆเหรอสำหรับการที่เราจะต้องสูญเสียถึง 40 เหรียญไป มันก็ไม่ได้มีดีแค่นั้นไงครับ มันมีตรงที่ว่ามันแต่งได้เหมือน M24 เป๊ะๆเลย แถมมันยังมี 2 magazine ด้วยกัน ถ้าเพื่อนๆดูที่ไอคอนของตัวปืนนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าข้างหน้านั้นมันจะมีจุดอยู่ 2 จุดใช่ไหม2จุดนั้นหมายถึง magazine ที่เรากำลังใช้อยู่หรือมีกระสุนอยู่นั่นเอง เดี๋ยวแม็กเทปออกก่อนนะ ซึ่งถ้าหากผมยิงไปเรื่อยๆ จนกระสุนหมดแม็กแรกนะครับ ปุ๊บ reload ค่อนข้างไวนะ ในสถานการณ์ที่เราไม่มี magazine นะฮะ เพราะว่าอันนี้เป็นการ reload จากการใช้แม็กที่ 2 ที่เราเติมไปแล้วในตัวปืนนั่นเอง คุณจะสังเกตได้จากการดูที่ตรงจุดนะครับ ว่ามันหายไปแล้ว 1 จุด เหลืออีกจุดหนึ่งเท่านั้น และใช่ครับ ถ้าหากว่าเรา reload ณตอนนี้ หรือ เรา reload ตอนหมดแม็กที่2อ่ะมันจะเป็นการ reload ที่นานมากๆนะครับ เพราะมัน reload ถึง2แม็กด้วยกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะให้ reload ไวจริงๆนะครับ ควร reload ก่อนแม็กแรกจะหมดนะ มันถึงจะ reload ไวนะครับ ไม่งั้นใช้เวลานานโคตรๆเลย แต่นั่นแหละมันก็ทำให้เราสามารถยิงต่อเนื่องได้นะหากว่าเราจำเป็นจะต้องยิงต่อเนื่องจริงๆ แล้วก็สามารถยิงได้สูงสุดถึง 14 นัดด้วยกัน เมื่อเราใส่แม็กเทปหรือแม็กขยายนะครับ และนั่นก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับปืน sniper กระบอกนี้นะ แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ มันรู้สึกว่ามันยังแพงไปนิดนึง ถ้าหากว่าเราปรับมาลดเหลือสักประมาณ 20-30 ผมว่ามันก็ยังดูแบบน่าใช้อยู่นะ แล้วมันอยู่ระหว่างกลางไงของปืน drop ปกติและปืน Air Drop PUBG ก็คงแบบเอ้ยไม่รู้จะไว้ไหนเดี๋ยวไว้กล่องซื้อของแล้วกัน อารมณ์ประมาณนั้น แต่ถามว่าแบบน่าเล่นไหม ผมว่าน่าเล่นมากนะปืนเนี้ย ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้ติดแบบต้องเล่นแบบระยะประชิดอะไรอย่างเงี้ยปืนนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีมากนะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่แบบว่าชอบแบบ quick scope ยิงเลยอะไรเงี้ย สายแบบไม่ขึ้น scope แบบยิงไว อันนั้นก็ดีมากมากแบบมากๆเลยนะ